It's over nine thousand! Over nine thousand!
สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกับพี่ป่านในเกม Minecraft วันนี้ไม่ใช่ Minecraft Story แล้วนะ จะเป็น Minecraft ของจริงเลย พี่ป่านก็ไปหาโหลดมาตามที่น้องๆขอนะครับ ซึ่งวันนี้พี่ป่าน จะใช้ตัวนี้ นี่ตัวนี้ เป็นตัวเล่นนะครับ ป่านก็ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ แต่มีน้องบอกให้โหลดมานะครับ ก็เลยลองโหลดมา เอ้ย มันก็เล่นกับเพื่อนได้ง่ายดีนะครับ สะดวกดี แล้วก็สามารถพูดได้ด้วยนั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้พี่ป่านก็จะมาเล่น Minecraft ในโหมดคาดเดา วาดและคาดเดา ง้องงอะเด็โอเค เดี๋ยวอยากรู้แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นยังไง ไปไปดูเลย เท่ๆ
ไม้สติ๊ก
นี่ถือดาบถือดาบ
มาสู้ก็เหรอ
เดี๋ยวอย่าอย่าออกคอนเทนต์ ไม่ใช่มาเดินอย่างนั้นนะ
ย่อไง
มา
เอา
วันนี้เราจะมาทำอะไร อธิบาย
มาอะไรวะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่ไม่รู้อ่ะ นั่น
อ๋อ Build Battle ไง
เออ Build Battle นะครับ แหม จะได้ฟอร์มเซียนก็เกรียนอีกแล้วไง
ต้องให้กูเอสเซียนใครเนี่ย
นะงั้นพี่ป่านใส่กระดาษก่อนเลยนะ อ่า ก็มาดูถึงวิธีสร้างนะครับ สำหรับวิธีสร้างนะครับ ในการที่จะสร้างไอ้เครื่องยิงคำเนี่ย คำที่มันเอาไว้ให้เราเลือกโจทย์ให้เรานะครับ เราจะต้องมีหนึ่งนะครับ กดไปที่ดาบนะนี่ dispenser นะครับ นี่นี่ dispenser หรือที่ยิงนั่นเองนะครับ อ่า สอง เราต้องมี lever หรือว่า เอ่อ คันโยกนั่นเองนะครับ นี่นะครับ lever นะครับ สามที่เราต้องมีนั่นก็คือ hopper ครับ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ที่ดาบหมดเลยนะฮะ hopper แล้วก็สี่นะครับ เป็น เอ้ย มันต้องเป็น chest ธรรมดานี่หว่า เนี่ย chest นะครับ chest อยู่ในกล่องนี้นะฮะ นี่ คือพี่หมาก็ไม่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 ได้รู้อะไรเกี่ยวกับ Minecraft มากหรอกนะครับ แต่พอดีว่าแบบเออได้เล่นกับน้องมาก็เลยแบบ เอ้ยมันสนุกดีก็อยากจะเอามาให้ทุกคนได้เล่นกันนะฮะ แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้สักอันหนึ่งนะฮะ เอาเป็นบล็อกอะไรก็ได้เลยครับอ่าฮะเฟิบสีเหลืองก็ได้ แล้วก็สุดท้ายครับ นี่ฮะผมไม่รู้ว่าในเกมเขาเรียกว่าอะไรกันนะ มันก็ก็คืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เอาไว้แบบ ซ่อมสิ่งของหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะนี่ฮะ anvil อันนี้นะ เสร็จแล้ว ให้เราทำการ วางบล็อกแม่ง แล้วก็วาง hopper ครับ เสร็จแล้วก็วางกล่อง เอ้ย นี่ วางงี้แม่งขึ้นมา นี่ จะได้วางกล่องได้นะฮะแหม เสร็จแล้วก็ทำลายกล่องทิ้งครับ วาง dispenser เอ้ย เลย อ่า เสร็จแล้วก็วางคันโยกตรงนี้ฮะ ตึ๊บ เฮ้ย เสร็จแล้ว ถ้าถามว่าเนี่ย เอาอันนี้มาทำไมนะฮะ อันนี้ก็เอามาเปลี่ยนชื่อกระดาษของเรานะ นี่ เสร็จแล้ว เอากระดาษมานะฮะ เฟิบ กดคลิกเข้าไป อ่า แล้วเราก็ทำการใส่กระดาษเข้าไปนะครับ นี่อย่างนี้ พอใส่เข้าไปปุ๊บ เราก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนเป็น โจทย์อะไรก็ได้ที่เราต้องการที่จะให้มีอยู่ใน กล่องของเรานะครับ อ่า สมมติพี่ป่านจะเอาเป็น พี่ป่านสุดหล่อ <laughs> นี่ฮะ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็กดนี่ นิ่ง มันก็จะเป็นพี่ป่านสุดหล่อขึ้นมาฮะ ปึ๊บ อ่ะ ใส่ไว้สักสองอันสามอัน ผมเป็นพี่ป่านสุดหล่อสี่สิบสามอันเลยนะครับ <laughs> แล้วก็นี่ พี่ป่านทำไว้แล้วสามอันนะครับ มีกา มีกา มี เอ่อ มีไก่นะครับ ไก่กานะครับ นี่ฮะ มาดูกันว่า อ่า เราก็เลือกใส่ไปนะครับ นี่ปุ๊บ ใส่พี่ป่านสุดหล่อไปอันนึงนะครับ ใส่ไก่ไปอันนึงนะฮะ ใส่ไก่กาไปอันนึงนะฮะ แล้วก็ใส่กาไปอันนึงนะฮะ ปุ๊บ มันก็จะไม่มีในกล่องแล้วนะ เสร็จแล้ว เราก็ทำการ โยกคันโยกครับ ปึ้ง มันก็ยิงกระดาษมาให้เราเห็นไหม แล้วได้อะไร มาดูกันว่าได้อะไร ปึ๊บ ผมไปที่กล่อง อ้าว ยิงอะไรมาวะนี่ เฮ้ย ยิงไหม เออ นี่ฮะ ยิงกามานะครับ ปึ๊บ ปึ้ง อ่า ดูว่า มันยิงอะไรมาอีก ปึ๊บ ไก่กา เห็นไหม ไก่กา ยิงไก่กับกามา ยิงพี่ป่านสุดหล่อมาสิ ปึ้ง ปึ๊บ มันยิงอะไรมาเนี่ย ไก่กา มาแต่ไก่กา กว่าจะได้เป็นพี่ป่านสุดหล่อนะ เอาไหม อันสุดท้ายแล้ว ต้องเป็นพี่ป่านแล้ว What the fuck ยิงไม่ออก <laughs> หมดหล่อกันหมดหล่อแล้วไม่ได้หล่อแล้วนี่ไงโอ้นี่เป็นอันที่เรามีอยู่แล้วนะ ตามนั้นนะฮะเสร็จแล้วเราก็ ไปวาดรูป ตามโจทย์ที่เราต้องการครับที่เราได้มานะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนเดาเท่านั้นเองครับนี่คือวิธีการเล่น ก็แค่กดคันโยกเลยนะ
อ่า
นะครับ
ยังไม่ได้ใส่เลย
โถเอ้ย
ไม่ได้ใส่ ใส่ละ
น่าได้ละ โถให้สร้างบาร์มันให้สร้างบาร์
โอ้ยยาก
<laughs> เราต้องเราต้องสร้างให้แล้วก็ให้ต่างคนต่างมาดูใช่ไหมว่าสร้างอะไร
ใช่ใช่
โอเค สร้างไงดี
เลือกบล็อกกับ
อืม เฮ้ย เฮ้ยทำไมกล่องมันหมุนได้
มันเป็นไอ้นี่ มันเป็นการเดียน
คืออะไรอ่ะ
มันไม่ใช่บล็อกมันเป็นไอ้นี่
โคตรเท่อะ ตื่นเต้นอีกกู
เร็ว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 
อันนี้คือบาร์รอพี่สร้างอยู่เหรอ
ได้หรือจะให้สร้างเราเลยสร้างพร้อมกัน คืออะไร
ใจเย็นดิโหพี่มันไม่ค่อยโปรในการสร้างเท่าไหร่นะแต่การทำลายนี่สุดยอด ทำเป็นกรอบยังไงกรอบภาพอยู่
มันคือเคียววะ
เขียวอะไร ทำเป็นกรอบอยู่
ดูนะกรอบก็ไม่เท่ากัน
เอ้ย อย่าแซวอย่าแซว ขอร้องขอร้องเขิน
ถ้าถ้าแกะรอแล้วกัน
เอานะฮะบินบินขึ้นมาบินขึ้นมามาดูฮะ
ถ้าแกะแบบ
บาไปข้าไป
ไหนเสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่เสร็จ ใจเย็น ยังไม่ทันทำอะไรเลย อ่าฮะ นะครับ อุ้ย ก็บอกแล้วสร้างรูปบาร์ไง อืมมันต้องใช้พื้นที่มากกว่านี้ว่ะ พี่อาจจะไม่ต้อง
ยังไง ได้ไหมเนี่ย
เพราะพี่บัตร เอ้ยคนมันเก่งนะ จะดูออกไหมเนี่ย
เออ ในแอปเนี้ย มันมีเซิร์ฟเวอร์แบบ Build Battle ของจริงๆด้วยนะมันเป็นของเซิร์ฟไอ้นี่เลย
ใช่อ่ะ
อืมมันจะสุ่มไอ้นี่ให้เลยเอาป่ะ
เอาอันนี้ให้รอดก่อน Build Battle แล้วเราจะไปแข่งอะไรกับเขา
มันจะแบบแข่งกับคนอื่นเลยอะ
แข่งแล้วดูยังไงใครชนะ
มันจะแบบมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนให้ขึ้นมาดูอะถ้าเวลาหมดมันให้เวลาประมาณห้านาที เอาไหม
ดูออกยัง
อย่าง คือ อ๋อ ไก่
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่
แล้ว แล้วอะไรบาอะไร เอาไป
ไง ไง บาไก่ไง
ไม่ใช่
นี่
นะ
โอ้โหรู้สึกโปรครับมีคนเดาถูกรู้สึกโปรฮะไง ใครก็ดูออกว่าเป็นไก่
ตาลง
นายบ้านไหน
เนี่ย
มา
เอา
อะไรนี่ วงกลม
ไม่ใช่
ตึกเหรอ
ไม่ใช่
ผลไม้
ใช่
แล้ว Build Battle นี่คือเขาจะกำหนดโจทย์มาเหรอหรือว่าไง
ใช่ใช่มันจะสุ่มโจทย์ให้เลยไม่ต้องไอ้นี่เลย
เจ๋ง
ย้ายไหม
ไปดิ
ไปออก ว่าแต่ มันจะห้องเดียวกันไหมเนี่ย
เอามันจะสุ่มห้องเหรอ
เดี๋ยวดูก่อน
เอาวันนี้ให้เสร็จก่อน
โอเค
แล้วถ้าคน แล้วถ้าบาดวาดให้พี่พี่ป่านเราไม่ได้
ก็แพ้ไง ก็จะแบบ ยอมรับว่ากากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ งั้นบาร์ก็ยอมรับเถอะพี่ว่า
เดี๋ยวนี่ยังไม่เสร็จเลย
สร้างให้มันสูงทำไมเนี่ย
อืมแป๊บนึง
ดูไก่พี่ซะก่อนโหโคตรสวยอะ อะไรอะ ให้ดูมุมมองไหนเนี่ย
เอา
อย่าบอกนะดอกไม้อะ
เป็นสามมิติอ่ะเออ
เชดเดอร์ ดอกไม้ปะเนี่ย
ใช่
ฮะ
ใช่
เป็นสามมิติด้วย โคอาล่ามาร์โหดไปไหนอะ
ใช่
อะไรเนี่ย
ต้องละเอียดไหม โอเคใกล้ละใกล้ละ
อะไรเนี่ย ปาก ทางเข้าปล่องไฟ
ไม่ใช่
แล้วเหมือนเหมือนโหมดคาดเดาในพิกเซลอ่ะโหพี่คนนี้เล่นโคตรกากอ่ะ อะไรเนี่ย
ทำไงวะเนี่ย
เฮ้ยไปลอกวิธีใครเขามาเปล่า
ไม่ ไอ้นี่อยู่เนี่ยว่ามัน จะเขียนยังไง
ตัวเอง
ฮะ ใครอะ
แล้ว
เนอร์แลนด์เหรอ มันส่งมาให้หรือว่าอะไร
อ่าเข้าไปดู
อ๋อมันลงเหรอ
อืม ใน วี เค
อ๋อ ลงใน บี เค ที่หนึ่งรัสเซีย วาดรูปกัปตัน สวยกว่าพวกเราทุกคนวาดอะ
อะไร
ไอที่หนึ่งรัสเซียมันวาดรูปวาดวาดรูปกัปตันแจ็คไง
กัปตันแหละ อ๋อ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
รู้ยัง
อะไรอ่ะ
รู้ยัง <laughs> มันยาก
อะไรวะ กิ่งไม้
ไม่ใช่
<laughs> อะไรอ่ะ แอปเปิลเหรอ
ใช่ ไม่ทำไมเฮียเดาไม่ถูกเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้แกล้งมันเดาไม่ถูกจริง อะไรอ่ะ
ความคิดดีอีกอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมต้องมีอันนั้นขึ้นมา
ใช่
หม้อเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> เอ้า
รู้ยังวะ
เอ้า ตัวเองมาช่วยเขาหน่อยดิมันคืออะไรอ่ะ บาร์มันสร้างโคตรอ่อนอ่ะ
เอ้ามันยากอ่ะ
ดูดิอะไรอ่ะเออ ไม่มันเหมือนแอปเปิลจริงๆนะ ไปเหรอ
ไหนอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยอมไหม ยอมไหม
ยอมอะไร บาร์สร้างอ่อนเนี่ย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 ที่มันสร้างเนี่ยแดงๆเนี่ยเนี่ย
ไหนวะ
ต้องดูมุมมองไหนเนี่ย
ทุกด้านอะ
แล้วอันเนี้ย
เออแล้วอะไรคือบันไดขึ้นไปวะ งง
อย่าไปดูสิ่งของให้ดูแบบรูปร่างดิ
เอ้ามาสร้างสิ่งของไหมดูเราสร้างไก่ดิกัน
ยีราฟ
ไม่ใช่
<laughs>
แมคโคร
ไม่ใช่ ยอมยังยอมยัง
ไม่ยอม
เนี่ยทายทายไม่ออกไง อ่อนไงอ่อน
สร้างโคตรอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูว่าโจทย์เฉลยมันคืออะไรนะเดี๋ยวนะ
ยอมยัง
ยัง คิดอยู่
มันง่าย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มไปนี่ก่อน
เข้ามาเล่นด้วยกันไหมตัวเอง น่าจะหา ก็ผัดกันสร้างเป็นโหมดแบบไม่ใช่เล่น survival อ่ะ
อันนี้ลงคลิปอะไร
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำอันเนี้ยเป็นคลิป
ไม่วางน้ำไม่ได้วะ
วางน้ำสระว่ายน้ำเหรอ
ไม่ใช่
นี่ไงมี springboard ด้วย
บ่อน้ำ
ไม่ใช่
อะไรวะ
มัน ง่าย
อืมแบบแบบบาร์ทำให้มันยากอ่ะ
ยอมยัง
เออยอมก็ยอมเอา
มันคือว่าว่า
ฮะ
Oh no!
มาม่า
มาม่ายังไงวะ
คือถ้าคิดให้มันเป็นมาม่าเออมันก็จะเป็นมาม่าได้เว้ยเพราะมันเป็นเส้นๆนะ
ไงเส้นเนี่ยเส้น
ไหนเส้น
เนี่ยเนี่ยมันจะเป็น มันเป็นเส้นๆเห็นไหม แต่โคตรกากอ่ะ โธ่
อาสร้างที่อาสร้าง
เหมือนบ่อน้ำผีสิงอะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกดอันนี้ก่อน ไม่ต้องไปไหนละอยู่นี่แหละ มีกระดาษออกมายังเนี่ย เอ้าไม่มีเหรอ มาแล้ว โอ้สร้างบาร์อีกแล้ว
อ้าวของหาย
สร้างบาร์อีกแล้ว
ของหายอ่ะ
ของอะไรหาย
กระดาษมาแล้วหายไปไหนไม่รู้เนี่ย หรือว่าของเต็มวะ
อ่าพี่สร้างก่อนนะ สร้างเป็นสามมิติมาต้องสามมิติกับ
หาย อ่ะเฮียสร้างน้องไม่สร้างแล้ว เออ
เฮ้ยสร้างดิ
ไม่เล่น
เล่น นี่ โหแบบแบบโคตรแบบโคตร art ของ art เลยนะ เนี่ยวาดเนี่ยจะทำอ่ะมันต้องทำให้ดูเข้าใจง่ายแบบพี่เข้าใจนะ แล้วใครเป็นคนเขียนโจทย์มาม่าลงไปเนี่ย
เขียนเองนี่แหละ
<laughs> โคตร รั่วแล้วเอาโจทย์ที่ตัวแบบตัวเองวาดไม่ได้ทำไม่ได้ด้วยนะ
ก็จะแก้ไง
แต่
ดันโดนตัวเอง
แต่ถ้าเป็นพี่เจอพี่ว่าพี่ก็คงทำได้อะ
รู้แล้วอันนี้น่าจะ โจทย์น่าจะเป็นคนคิดเอง
ใครคิด
น้อง มันคือ หมา
ถูกต้องเห็นไหม สุดยอดอะ
ก็เองอ่ะ
ฮะ
ก็เป็นคนเขียนให้อ่ะ
ใครเป็นคนเขียน ไม่มีคนเขียนให้อะนะ
ไม่เนี่ยไอ ตีว่าเป็นหมาไง ตีเนี้ยเนี่ยเนี่ย